สถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ของไทยหน่อยนะคะก็คือที่ผาแต้มอุบลราชธานีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเอาไว้เป็นโบราณสถานเมื่อปี
ครับ
2524 แต่ก็สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายนะคะเพราะว่าลักษณะทางธรณีของชั้นหินจุดภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์มีคุณลักษณะเดียวกับจุดที่หินถล่มค่ะซึ่งทีมข่าวสำนักข่าวไทยก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแนวเขาที่อยู่ทางด้านตะวันตกของแม่น้ำโขงโดยมีธรณีสันฐานเป็นภูเขาหินทรายมีหน้าผาเป็นแนวยาวอยู่ในเขตอุทยานประมาณ 65 กิโลเมตร จากเหตุการณ์หินขนาดใหญ่ยาว 50 เมตรกว้าง 40 เมตรและลึก 6 เมตรพังถล่มลงมาจากหน้าผากระทังจากสาเหตุหินดินดานผุกร่อนทำให้หินทรายที่อยู่ด้านบนไม่มีฐานรองรับเกิดถล่มลงมานำมาซึ่งความเป็นกังวลว่าอาจเกิดเหตุการณ์ซ้ำในจุดที่มีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์อายุกว่า 3,000 ปีซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่หินถล่มลงมาราว 6 กิโลเมตร ทีมข่าวได้ลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มพบว่าชั้นหินดินดานที่รองรับหินทรายบริเวณจุดภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์มีการผุกร่อนเป็นแนวยาว ค่ะภาพเขียนสีที่เห็นอยู่ด้านบนของดิฉันนี้นะคะก็คือภาพเขียนสีกลุ่มที่2ค่ะซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของภาพเขียนสีทั้ง4กลุ่มภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มค่ะแม้ว่าภาพเขียนทั้ง4กลุ่มนะคะจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์หินถล่มเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาก็ตามค่ะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะก็มีความกังวลค่ะว่าอนาคตอาจจะเกิดเหตุการณ์หินถล่มนะคะเนื่องจากว่าหินดินดานนะคะซึ่งรองรับหินทรายนะคะมีการสึกกร่อนตามกาลเวลาค่ะ
สิ่งที่เรากังวลเพราะว่าโครงสร้างของหินนะครับบริเวณที่ถล่มนะครับกับบริเวณที่เป็นที่ตั้งของภาพเขียนสีทั้งหมดเนี่ยมีโครงสร้างลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งประกอบด้วยชั้นหินทรายและชั้นหินดินดานเรียงตัวสลับกันนะครับและที่เราเห็นชัดๆก็คือตัวที่เป็นหินดินดานซึ่งเป็นฐานรองรับของชั้นหินทรายนะครับมันมีความสึกกร่อนมากนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันมีปล่นออกมาเยอะแยะเลยนะครับซึ่งชั้นที่เป็นฐานรองรับเนี่ยมันเสียหายมากๆจะทำให้ชั้นหินทรายนะครับที่มีแรงกดทับลงมาเยอะๆเนี่ยไม่มีตัวรองรับแรงครับมันก็จะเกิดพังถล่มได้ในอนาคตถ้าเราไม่หาวิธีป้องกันที่ดีครับ
หัวหน้าคะแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้หินดินดานนะคะสึกกร่อนคะซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ปกติแล้วตามธรรมชาตินะครับหินก็มีความสึกกร่อน โดยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับอากาศนะครับมีผลมากนะครับความชื้นนะครับแสงแดดนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหรือเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบรวดเร็วนะครับมันจะมีผลมากต่อโครงสร้างการยืดตัวหดตัวของชั้นหินนะครับมันมีผลมากนะครับต่อการเสื่อมสภาพของหินครับผม
ช่วงบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรและสำนักศิลปากรที่ 11 อุบลราชธานี กลุ่มอนุรักษ์จิตรกรรมจะลงพื้นที่ตรวจสอบภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ เพื่อหามาตรการป้องกันเหตุการณ์ธรรมชาติหินถล่มซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุกว่า 3,000 ปี ธิติยานจันทนภูผาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน